Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
รับฟังทุกเสียงและปัญหาของนักศึกษา
รังสรรค์กิจกรรมและแนวทางการแก้ไขปัญหา
รักษาสิทธิและสวัสดิการนักศึกษา
พัฒนาองค์กรและกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นพลวัตและสอดคล้องกับโลกในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
เพื่อคณะศึกษาศาสตร์ของเรา
เรื่องราวทั้งหมด
เริ่มต้นที่นี่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครูพร้อม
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 ครูพร้อมครับ
ครูพร้อม
ครูพร้อม
ครูพร้อมค่ะ
ครูพร้อม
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 อ๋อ น้องๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะศึกษาศาสตร์ของเรานะครับ